กรมอุตุเนี่ยเขาประกาศมาแล้วนะคะว่า
โอ้
หนาวสุดขั้ว
ใช่
มันจะมีอย่างหนึ่งที่ขายกันแบบเยอะแยะเลยเครื่องทำน้ำอุ่นมือถืออะ
แพร่หลายเลยแพร่หลายเลย
ฮะ
เนี่ย
มันเขาบอกว่าของน้ำมันอ่ะจะได้ประมาณสักแปดสิบห้า
ดูว่าสายเราจะไหวหรือเปล่า
แปดสิบห้าองศาเลยเหรอ
ใช่
เจ็ดสามแล้วเจ็ดสี่แล้ว
มันวิ่งงั้นเลยเหรอ
สี่แล้ว
มันวิ่งงั้นเลยเหรอ
เจ็ดห้าแล้ว
วิ่ง
เดี๋ยว
ตัด
งั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวเพิ่ง
ตัดปะตัดปะ
แปดแล้ว
อุ้ยขวดนี่แล้ว
ไอ้เหี้ยขวดอะไรขวดอะไร
อ้าวมา
อ่าฮีทฮีท
อุ้ยพี่น้อง
ฮะ
ผิงไฟ
หนาวไหม
หนาวสิ
หนาวแบบโอ้ยหนาว
เหม็นไหม
อุ่นอุ่นมาก
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวเลย
เที่ยวเลยกำลังเป็นแหนมเลย
สวัสดีทุกคนกันก่อนดีกว่า
<laughs> มา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
BO YOSHI Channel
อ่าใครตัดต่อช่วยใส่หิมะให้หน่อยนะ ช่วยใส่หิมะให้หน่อยลมด้วยลมด้วย
จริงจริงช่วงนี้ก็ไม่ค่อยหนาวนะ
ทำไมอ่ะ
อยู่อันดับสิบสี่ตารางจะหนาวทำไมเนี่ย
<laughs> พูดถึงบอลเหรอ
มันอยู่
โอ้ยเตะอย่างนั้นไอ้เหี้ยเตะกับเด็กวัดข้างบ้านผมก็ได้
ไอ้ล่าสุดหยุดจับฝูงได้นะ
หยุดทำไงอ่ะ
จับฝูงแล้วแพ้
<laughs> ได้ไหม
เสมอ แบ่งคนละแต้ม
<laughs> เออแบ่งกันไป
มันคนละเรื่องกันแล้ว รู้ป่ะเนี่ยกรมอุตุนิยม อุตุอะไรวะ
กรมอุตุนิยมวิทยา
เออกรมอุตุเนี่ยเขาประกาศมาแล้วนะคะว่าช่วงนี้หกถึงสิบสองมกราคม
โอ้
หนาวสุดขั้วของประเทศไทย้
โอ
ล่าสุดอะไรวะดอยอะไรวะ
บิตคอย
อ่ะ
บิตคอยดอยบานเลย
ดอยบิตคอย
ดอยบานเลย
ดอยเป็นหลายล้านเลย
เป็นชาวดอยมาหลายปีแล้วเศร้าเลย
เศร้า คนละ
แค่นั้นก็หนาว
ไม่ใช่
ดอย
จะตายหายแล้ว
เฮ้ย
ดอยล่าสุดนะเขาเรียกดอยแล้วตัวนี้
ดอยหมึงชัวร์เลย
ดอยหมึง
ใช่แล้ว
เออเจ็บนะ
นั่นแหละ
เออ
วันนั้นเจ็บนะ
ลบลบ
เขาดอยทั้งคืนเลยอ่ะ
พูดดอยหมึงนี่เจ็บนะ
ดอยเต็มกระหมอย
ดึง
ใช่
จักรจี้
เขาติดลบสามองศา
โอ
อ๋อ้
บนไอเตาย่างหมูกระทะเนี่ยขึ้นเป็นเกล็ดเกล็ดหิมะเกล็ด
น่าจะ
แม่คะนิ้งเลย
น่าจะที่เอ่อ้
โอ
ดอยอะไรวะเดี๋ยวดูก่อน
น่าจะที่
ดอยอินทนนท์
ไม่ใช่ดอย
ไม่ใช่
ขึ้นเป็นอะไรนะ
ที่เขาบอกอ่ะ
กิ่วลมกิ่วแม่ปานกิ่วลม
ขึ้นเป็นแม่คะนิ้ง
อยู่แม่ปาน
กิ่วแม่ปานอ่ะ
เป็นเป็นแม่คะนิ้งบนเตาหมูกระทะที่ดูดิ
วันนั้นที่ไล่เขาปลาแปบ
เป็นไง
เป็นไง
คะนิ้งทั้งคืนเหมือนกันโอ้นิ้งคะคะนิ้ง
อืม โอ้โห
นิ้ง
อ่ะวันนี้นะคะเราเข้ามาถึงเรื่องหน้าหนาวของปีนี้นะคะบอกเลยปีนี้นี่หนาวจริงๆ
ใช่ หนาวหนาว
ใช่
แล้วเราจะมีวิธีแก้หนาวไหมทุกวันนี้
หนาว มีใ
มี
เครื่องทำน้ำอุ่นมียัง
ครต่อใครก็ อาบน้ำกันป่ะอาบอย่างเงี้ยอาบน้ำป่ะ
ไม่อ่ะ
ไม่อาบตัวอาบไหม
ไม่อาบ
กูก็ไม่อาบเหมือนกัน
อย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำขันเดียว
โอเค ปิดคลิป
ใช่ จริงๆแล้วชีวิตเรามีค่ามากเลยพี่
อาบ อาบ
อาบไหม
อาบไหม
อาบบ้านกูมีเครื่องทำน้ำอุ่น
อาบตอนไหน
เห็นไหม
จริงป่ะ
จริง
เฮ้ยไฮโซ
อาบแล้วป่วย
เอ้า
อ้าว
ทำไมเขาไม่หนาวอยู่คนเดียวอ่ะ
ก็บ้านมีเครื่องทำน้ำอุ่นไง
เฮ้ยไฮโซอ่ะ
เออ
เออ
บ้านเราบ้านโลโซอ่ะ
บ้านเราไม่มีอ่ะ
เออ ดูดิเขาหนาวกันหมดเขามีเครื่องทำน้ำอุ่นคนเลยไม่หนาวคนเดียวเอ้า
เออ เขาเป็นฝรั่งไง
ถอดเสื้อ
ไม่เออ
เห็นไหม
โชว์ด้วย
ว่าอากาศเมืองไทยแค่นี้ทำอะไรไอไม่ได้เลย
เห็นไหมเนี่ยไอไอใช่ไอไอแค่แค่คอแค่
ไอ
ควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้
อย่าว่างั้นเงี้ยยายังทำอะไรไอให้หายไม่ได้เลย
เออ
ทำให้หายไอไม่
แดก
ไอไอ
ได้เลย
แล้วแดก
ป่วยมาหลายวันแล้ว
แดกแล้วแดกอีกป่วยเป็นปีแล้วเนี่ย
แล้ววันนี้บรรเจิดมีวิธีการที่จะช่วยคนที่เขาไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นที่บ้านหรือเปล่า
มีเปล่ามีเปล่า
ไม่ใช่ มีมันอย่างนี้ต้องบอกกันว่าไอมีมันมีแ
ตากแดด
อ่า
ต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยใครๆเขาก็แบบโหยหา
หา
โหยหา
เออขวย
โหยหา
ใช่
โหยหา
ขวนขวยขวนขวน
ติดในโอติดในโอ
หา
ขวยขวนขวย
ขนขวยขนขวย
โหยโหยขวา
ขวนขวย
หา
เออ
หาน้ำอุ่นๆอะไรอย่างงี้แต่
เออ อ่า
ผิงไฟผิงไฟ
ว่ามัน เอออะไรอย่างงี้ถ้าต่างจังหวัดชายดงชายแดนเขาก็
เออ
เงิน
ต้มกัน
ต้มน้ำอาบ
เงิน
ฮะ
หาเงิน
หาเงิน
อันนั้น
โหยหา
เดี๋ยวผมให้นี่แล้วกัน
มึงร้อน
เหรออะไรเอ่ย
โรงงานอาหารเสริม
ว้าว
วาก อยู่ตรงนี้นะ
ไม่ต้องไปดูแล้ว ไม่ต้องไปดูแล้วไอ้ทานมะองน้ำอุ่นมึงอะ
นี่แต่ต้องบอกว่าช่วงเนี้ยดูในแอปพลิเคชัน TikTok ใช่ป่ะ
ใช่
มันจะมีอย่างหนึ่งที่ขายกันแบบเยอะแยะเลยเครื่องทำน้ำอุ่นมือถืออะ
แพร่หลายเลยแพร่หลายเลย
ฮะ
เนี่ย
อันนี้คืออะไร
เฮ้ย
ดุนสวรรค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
พ็อป
เฮ้ย
เสียบปลั๊กเสร็จแย่
อุ่น
โอ้ยแย่ไปสุกเลยแดกได้
เข้าไป อุ่นเลย
ว้าว
ขอดูหน่อยนะ
เดี๋ยวนะมันทำไมมันเหมือนเลยมีปลายมีแฉก
ใช่
ใช่
มึงสั่งผิดรุ่นมาปะเนี่ย
ผิดรุ่นไหมเนี่ย
กูสั่งอะไรมาวะเนี่ย
อย่าบอกนะว่ารุ่นนี้มันจะหมุน
ได้เลย
ไอ้รุ่นนี้เสียบแล้วอุ่นหรือเสียบแล้วสั่น
ได้
อันนี้ที่เขาสั่งมา
อ้าว
อ้าว
ผิดอันแล้ว
ปิดคลิปดีเฮีย
อ่านปิด
ไม่ใช่อันนี้แหละ
เนี่ยถูกแล้ว
เฮ้ย
ไหนทำไมมันหน้าตาแปลกๆอ่ะ
นี่คือเครื่องทำน้ำอุ่นมือถือ
นี่ จริงอันนี้พูดจริง
เดี๋ยวนะ
และนี่คือเครื่องทำน้ำอุ่นที่เขาขายกันอยู่ในโซเชียล
ๆอ่า
โซเชียล
เออ Socialcam นี่แหละ
อ่าเป็นไง
นี่ครับ
จริงเหรอ
ราคาสองร้อยกว่าบาท
โอ้
อ๋อ
ถามที่ว่าคุ้มกับชีวิตพวกมึงไหม
คุ้ม
มันใช้ได้จริงเหรอมันใช้ยังไง
มันใช้ยังไงมันเสียบปลั๊กปุ๊บหย่อนลงไปในน้ำ
เฮ้ย
อุ่นเลย
น้ำอุ่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
นี่เอาสายดินออกให้พร้อมเลย
ถูกมาอย่างนี้เลยนะผมบอกว่ามาอย่างนี้เลยเดี๋ยววันนี้จะมา
ที่จริงต้องต้องมีกาวอยู่ตรงนี้
นั่นแหละพี่มันก็เลยสงสัยเว้ย
มัน
ด็อกเตอร์บรรเจิดก็เลยสงสัยก็เลยซื้อมาลองเพื่อให้ทุกคนเพื่อให้ เอฟ ซี ได้รู้ได้เห็นว่า
ใช้ได้จริงหรือเปล่า
อันตรายมันอยู่ตรงไหน
เออมันอันตรายไหม
ไม่ ไม่กูอยากจะรู้ไอ้คนออกแบบเนี่ยตอนที่มันออกแบบเนี่ยมันคิดอะไรอยู่
ดูหนังอยู่
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ใช่ไหม
ดูหนังอยู่
มันคิดอะไรอย่าทำอย่าทำได้
การ การการที่ทำเอาแบบเป็นแท่งอย่างเงี้ยถูกต้อ
อย่าทำได้นี่
อ่าใช่
งแล้ว
ไม่
เอ๊ะ
มันแบบ
เขาเรียกดุ้นสวาทไง
หรือว่าที่จริง
สี่ลงสี่เหลี่ยมมันก็ได้นะ
หรือว่าที่จริงแล้วเขาต้องมีฉนวน
มันผิด
หืม
ต้องมีฉนวนสวม
<laughs> เวลามึงเวลา
ใส่ แล้วพี่หน่องไปเอาฉนวนมาสิ
เวลาอ่ะฉนวนหันหันหันฉนวนมาไม่เวลามึงจับอ่ะมึงก็จับมันอย่างนี้มึงจะจับอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่
จับอย่างนี้มันเสียท้องน้อย
เขาห้ามจับตรงนี้
เออ
มันมันจะร้อน
มันเป็นกระแสไฟ
มันจะร้อน
อ๋อมันจะร้อน
อ่าเหมือนของเราอ่ะมันก็ร้อนเหมือนกัน
อ่า
แต่พูดถึงก็ก็คุ้นมือเลยบอกมือ
<laughs> คุ้นมือซะด้วย
เฮ้ย
นี่อ่ะเขา
มันใช้งานยังไง
มันใช้งานยังไงเหรอ
เออ
ต้องบอกว่าอันนี้นะครับคือเครื่องทำน้ำอุ่นฉบับมือถือฉบับถูกที่สุด
อ่า
ฉบับอันตรายที่สุดก็ว่าได้
เออ
เครื่องทำน้ำอุ่นปกติราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ตอนเนี้ยพันประมาณพัน
แปดร้อยเคยดูดูถูกสุดนะในในต๊อกแท็กเนี่ย
อืม
แปดร้อย
นี่คนใช้แปดร้อยเป็นไง
กูยังยังไม่กล้าซื้อเลย
ตายไปแล้วคนใช้แปดร้อยอ่ะ
เออยังไม่กล้าซื้อเลย
ไม่อย่างดีต้องสองพันกว่า
ล่าสุดที่ซื้อสองพันเจ็ด
อ่ะอธิบายอธิบายก่อน
อืมต้องสองพันกว่า
เครื่องทำน้ำอุ่น
ถ้าถ้าเราถ้าเราแบบในหัวโล่งเลยนะ
อ่า
การจะแปลงไฟฟ้าให้เป็นพลังงานความร้อนเนี่ยเราใช้หลักการไหน
อืม
หลักการไหน
ก็บวกกับลบชนกันเลย
อ่า
แปลงพลังงานเหรอ
อ่าจากไฟฟ้าให้กลายเป็นความร้อนเนี่ย
ไฟฟ้าให้เป็นความร้อน
เออก็ต้องผ่านขดลวด
อ่าต้องผ่านขดลวดใช่ไหม
มันจะเกิดความร้อน
เพื่อให้เกิดความร้อน
ที่ขดลวด
ถูก
อันนี้คือวงจรที่ง่ายที่สุด
บวกชนลบ
อ่ะฮะ
บวกชนลบ
จะเกิดความร้อน
ใช่
โดยไม่ผ่านวงจรอะไรเลยนะ
โดย
ใช่
บวกชนลบ
ใช้โดยใช้ตัวต้านทานก็คือขดลวด
อ่า
ขดลวดจะเป็น
ไม่ให้ขาด
จะเป็นโหลด
ร้อนมากร้อนมากร้อนน้อยอยู่ที่ขดลวด
ถูกต้อง
อืม
อ่า
เหมือนหลอดไฟอ่ะ
ถูก
ถ้าร้อนมากมันก็จะเกิดเป็นแสงสว่างขึ้นมานั่นคือ
ใช
อืม
หลอ่ดไฟ
อ่ะ
แต่นี่คือฮิตอะไรถอดได้ด้วยเขียนถอดได้
แต่นี่คือมันเป็น
อ้าวตอนนั้นก็ดีดี
ถอดได้เฉยเลยสัตว์
มันหน้าต่างอย่างนี้ดีป่ะอันนี้อันนี้ดูอัน
เฮ้ย
เออค่อยดูได้หน่อย
นี้ดูดีป่ะ
เขาถอดสวิตช์เปล่า
อันนี้ดูดีป่ะแต่อันเมื่อกี้มันดูแปลก
ถอดสวิตช์ ใช่นี่แหละและนี่ก็คือหลักการของมันที่พูดมาตอนเมื่อกี้
แค่นี้เลย
ๆอ่า
เอาบวกชนลบก็คือ
กับ ลบ
อ่า
ลายชน neutral
อ่
อ่
เนี่ยผม
า
า
เอามิเตอร์ชนเนี่ยปั๊บนี่ร้องอีทเลยเนี่ย
ลอง
นี่ร้อง
อืม
ดูได้ไหม
อีทเลยดู
เขา
อันนี้เป็น
นะมาดู
เขาเชื่อมต่อกันอยู่
กระแสอะไรกระแสอะไร
กระแสสลับเลยพี่
กระแส ดี ซี
ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี ไฟบ้าน
เออ๋อ เอ ซี สองร้อยยี่สิบเลย
ใช่แล้วคิดดูมึงมาถึงมึงหนาวจังเลยหนาวจังเลยจุ่ม
เออเสียบปั๊บ
ปึ๊บเสียบปลั๊ก
เอ้ยโดดตุ้มไม่สัตว์ช็อตเปล่าจะไม่รู้เลยตอนเนี้ยก็เลย
แต่ว่าใน TikTok เขาขายกันเยอะไหม
เขาขายกันเยอะ
เฮ้ยเขาอาจจะใช้ได้
เยอะ
เยอะมาก
ดีก็ได้แต่ว่าเราอะ
มันมีวิธีการใช้ที่ถูกต้องเปล่า
แต่เขาไม่ได้บอกถึงว่า
ใช้ยังไง
ความอันตรายยังไงใช้ยังไงเนี่ยปลั๊กแค่เนี้ย
อ่า
เออมันน่ากลัวเนาะ
มึงจะไปอาบยังไง
ใช่
มึงอาบน้ำกระเด็นใส่นี่มึงก็ตายแล้ว
แต่ แต่ก็ถือว่าดีนะให้ให้สายไฟใหญ่มา
ใส่ไฟใหญ่
ข้างในนิดเดียว
ใหญ่เปลือกหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้พาเลย
แต่อีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้ลงไปแช่ไงเขาให้น้ำอุ่นแล้วเขาเอาขันตัก
เออ
นั่นแหละ
ต้อง
มึงแค่เดินเข้าไปในห้องน้ำ
มีค่าเท่ากัน
ที่จริงอ่ะ
ถ้ามันรั่ว
ที่จริงอ่ะเขาต้องบอกวิธีการใช้งานให้ถูกต้องเว้ยคือพออุ่นแล้วอ่ะชักปลั๊กมันจะ
ถูก อือหือ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
safe safe สุด
เออเออเออใช่มันอาจจะใช้อย่าง
เราจะเดี๋ยวเราจะทำตรงนั้น
มันจะ safe
มันต้อง
นั้นนะ
สุด
ชักปลั๊กแต่สำหรับคนทดลองวันนี้เราไม่ชักปลั๊ก
ไม่ชัก
เราจะให้คนจุ่มลงไปเลย
คนใจถึงอย่างพี่หน่อง
ใช่เราจะ
ลงไปท้าอย่างนี้เลย
ไม่แล้ววัน
ฮะจะถอดถอดเสื้อผ้าแล้วเหรอ
ไม่
ไอ้สัตว์
อ่ะ
แล้ววันนี้เราจะไม่ใช้เครื่องด้วยเราจะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
โยนปลั๊กลงไปเลยเพราะว่าบวกกับลบ
โยนทั้งปลั๊ก
ทุกทุกวันนี้จ้างจ้างอยู่คลิปเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยห้าสิบ
อ่า
ร้อยร้อยห้าสิบเสียบปลั๊กก็โดดน้ำเลย
ใช่
กูจ้างสามร้อยมึงลงเอง
จ้างคืนอ่ะ
มึงเอามึงเอาตังค์ไป
จ้างคืนด้วย
จ้างมึง
โอ้ย
เฮ้ย
มึงลง
รวยว่ะ
มีตังค์ว่ะ
ไปเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงเอาตังค์มาก่อนมึงเอาตังค์มาก่อน
เอาเว้ย
อ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทิมให้ดูนะสายสองสายเนี้ยมันถึงกันเลยทีเดียวโดยที่ไม่มีสวิตช์ตัดไฟโดยที่
อ่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะ
มี
ก็คือ
ครับน้อง
มีมันอาจจะมีตัวต้านทานตรงนี้ก็ได้
เปิดแล้วเปิดแล้วโปร่งเลย
ๆอันเนี้ยผมคิดว่าตัวเนี้ยเป็น
เป็นตัวต้านทาน
เป็นตัว temp temp ตัด
heat heat ถูกต้องถ้าร้อนเกินอ่ะมันตัดไม่ให้
อืม
เขา
อ่
ขดขาด
อาอาจจะตั้งไว้ประมาณสัก
า
เจ็ดสิบห้ามันเขียนอยู่
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าองศาแล้วก็ตัด
มันเขียนอยู่เจ็ดสิบห้าถูกใช่
อ่านี่ไงมันเขียนว่าเจ็ดสิบห้าองศา
อ่ะนี่ดูนะถ้าแตะปุ๊บเนี่ยมิเตอร์ร้องทันทีเลย เห็นไหม
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าโอห์มความต้านทาน
อืมยี่สิบห้าโอห์ม
และนี่ก็คือการเวียนของกระแสไฟฟ้ามันจะไปเจอตรงเนี้ยแล้วมันจะทำให้ตรงเนี้ยร้อน
อันนี้เป็นสแตนเลส
อะไรก็น่าจะเป็นขด heat อยู่ข้างใน
ใช่มันจะเป็นขด heat ที่แบบ
สแตนเลส อาจจะอยู่ข้างในนะ
เป็นขดลวดอะหมุนเงี้ยเกลียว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 วนวนวนแต่ว่าบ้านเราอ่ะพี่
คราวนี้คราวนี้ เราที่เราที่เราอยากรู้คราวนี้เราอยากรู้
ฮะ ทดสอบว่าน้ำจะร้อนไหม
ว่า ว่าหนึ่งน้ำจะร้อนไหมสองมีกินไฟไหมสามมีกระแสรั่วไหมในน้ำ
อืม กินไฟไหม อ่า ถูกต้อง
เนี่ยเราอยากรู้
ใช่
สามข้อ
สามข้อเราเริ่มทำข้อสามก่อนเลยดีกว่า
อืมรั่วไหม
รั่วไหมอ่ะไป
โอเค
เดี๋ยวอันนั้นไว้สุดท้ายดีกว่าอันนั้นไว้สุดท้าย
เอาอย่างแรกที่เราอยากรู้
มึงเอาข้อแรกก่อน
เออ
ให้มันร้อนไม่ร้อน
คืออย่างนี้ต้องบอกกันว่าของประเทศไทยอ่ะไม่ว่าระบบไฟฟ้าอะไรทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับการไฟฟ้าเครื่องใช้ภาย
ในในครัวเรือน
อาคารต้องมีมอกเรียกว่ามาตรฐานอุตสาหกรรม
ใช่ ถูกต้อง
อืม
คือผ่าน
แล้วนี่มีไหม
อยู่ไหนไม่รู้เลยเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
หวังตายแน่ตายแน่
หาดิ
เฮ้ยมีขาสายที่อยู่ข้างในเปล่า
เออเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งสุดท้ายเลยนะเราจะตัดดูเลยว่าสายข้างในเนี่ยใหญ่ไหม
เบอร์อะไร เบอร์อะไร
อ่ะอันนี้ต้องบอกว่าเราอ่ะไม่ได้ทำมาเพื่อโจมตีผลิตภัณฑ์อะไรนะเราทำเพื่อ
เปล่าเปล่าแต่ด้วย ความเป็นช่างไฟของเราอ่ะ
ปลอดภัยแล้วก็ความปลอดภัยคนใช้งาน
สงสัย
ความเราอยากรู้ของเราอ่ะและความปลอดภัยของตัวเราเองว่ามันใช้ได้จริงไหมแล้ว
ด้วย อืม
อ๋ออ๋อ
แล้วมันใช้ที่ถูกต้องใช้ยังไง
เขามีคำเตือน
เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่เขาบอกว่าห้ามใช้ในตอนที่ไม่มีน้ำ
อ่ะคำเตือน
เขามีคำเตือน
อ่ะเดี๋ยวเขามีคำเตือนให้นะคะ
อ๋อ
ใช่ใช่
ทุกคน
ไม่มีน้ำตรงนี้อาจจะแดงเลยก็ได้
แดงเลย
ตรงนี้อาจจะแดงแบบแดง
เอาไปหยิบปลั๊กมาพี่ชาติไปหยิบปลั๊กมา
A few minutes later.
บอกก่อนนะ
อ่า
ว่าเราไม่ได้โจมตีใคร
ใช่
และเราก็ไม่ได้บอกด้วยว่ามันคือยี่ห้ออะไร
อ่า
มีหลายยี่ห้อมาก
คือ
ที่จริงก็อาจจะซื้อเอาแค่นี้ก็ได้
แต่จริงๆอ่ะอันเนี้ยที่ผมไปไปศึกษามาศึกษามามันเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นของปลาเว้ย
search มาอืม
ใช
อ๋อ่
มันเป็นของปลาเว้ย
ไว้สำหรับให้ปลา
แต่อันนี้คือของปลาหรือของคน
ใช่ ของปลาแต่เขามาขายเป็นว่า
ของปลาหลักหลักการ
ของคน
เอามา
เดียวกัน
เอามาใช้
เอามา
แก้ขัด
เอามาให้คนแก้
ทดแทน
เมื่อก่อนพี่เลี้ยงปลาหมอสีอ่ะพวกนั้นน่ะบางทีอ่ะบางทีมันต้องมีฮีทตัวเนี้ยเอาไว้เพิ่มอุณหภูมิน้ำแต
ขัด น้ำมันหนาวใช่ไหม เออ ใช่ที่มัน
แต่ต่อให้เป็นป่ลาถ้าไฟรั่วก็ไม่รอดเหมือนกันนะ
มันไม่ช็อตปลาเว้ย
อ่ะเดี๋ยวขอเก็บอุปกรณ์ความหนาวก่อน
ปลาอยู่ในตู้
ปลา
ปลาไม่มีดิน
เออ
ปลามันไม่มีกาวแต่ถ้าเกิดตู้พี่รั่ว
มันไม่มีดิน ใช่
แล้วมันกาวมันถึงอ่ะ
ถูก
ก็ปลาก็ปลาก็วิ่งเหมือนกัน
<laughs> ปลาเงี้ย
ปลาก็วิ่งอย่างนี้เหมือนกัน
ท็อปบอดี้เลยนะ
เออ
ไม่แต่ส่วนใหญ่มันจะอย่างนี้ฟิวปึ๊กชนตู้แล้วก็อืม
อ่ะ ตอนนี้นะครับทุกคนมีหน้าที่ส่วนตัวพี่น้อง
ใส่ไหม
มีหน้าที่ถีบแม่ผมอยากจะดูตัวมัน
ความมันแดงไหมเหรอ
ร้อนขนาดไหนเดี๋ยวให้พี่ชาติเสียบถ้ามีใครชักกระตุกก็เตรียมตัววิชาไฟฟ้าเรียนมาว่าไง
ถ้า
ให้ถีบหรือผลักหรืออย่าสัมผัสผู้ที่โดนไฟช็อตโดยตรงนะครับไม่งั้น
ถูกต้องครับนักเรียน
ไม่งั้นกาวจะย้ายมาหาตัวเราแทน
ถูกต้องครับนักเรียน
ไป
อ่ะเริ่ม
ถ้าปลั๊กมันละลายครับ
ไม่ละลายไม่ละลาย
ไม่ละลายหรอก
โอเคสามสองไปอุ้ยอุ้ยแป๊บๆเลย
เบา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 อย่าเสียบมิดดิอย่าเสียบมิดอย่าเสียบมิด
โอ้ยแป๊บเดียวควันขึ้นเลยอ่ะ
ขี้ร้อนโอ้โหดูควันนี่อ่ะ
เปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
แจะแจะแจะให้เฉยแจะให้เฉย
แจะแจะแจะแค่แจะแค่แจะ
เออเออเออดูนะครับดูนะครับ
โอ
โอ้้
สรุปแล้ว
ร้อนไหม
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนไหม
โหร้อนเร็ว
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
มาก
นี่เสียบนี่ดูนะ
ร้อนร้อนแม่งร้อนเร็วหัวแรงอีก
ดูนะดูนะ
ร้อนร้อน
ฟังเสียงฟังเสียง
โอ้
โอ้
ว่าแล้วทำไมมันโอ้โหควัน
ดูความแรงของมัน
เสียบแป๊บเดียวเองนะ
ดูความร้อนไวของมัน
ใช่
ผมรู้แล้วอันเนี้ยไม่ได้กันอะไรหรอก
ทำไม
กันในแท่งฮีทเนี่ยไปโดนกระมัง
ถูกต้อง
ใส่
ไม่แล้วที่
นี่เราให้ดูเฉยๆ
ที่แห้งๆเราก็ไม่เล่นเรามาเล่นตรงที่พ่อล้างรถเละๆแฉะๆนะแล้วเราก็อยู่ในระดับแฉะๆกันหมดเลยนะ
เอาเป็นว่าเสียบแล้วจ่องลงไปเลยไหมเพราะว่าไหนๆเราซื้อมาแล้วเราก็ต้องลองลองให้รู้ไปเลย
ไอ้เครื่องจับอุณหภูมิน้ำมันอยู่ไหน
มีอยู่มีอยู่
เอามากับ
ตอนนี้เดี๋ยวพี่ยิ้มจะเช็คอุณหภูมิน้ำก่อนว่าอุณหภูมิน้ำเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่
ดูไหมเลขที่ออก
ยี่สิบแปดองศาน้ำยี่สิบแปดองศา
โอเค
แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะจุ่มเลยนะอ่ะพี่ชาติ
เสียบแช่แล้วหรือเสียบ
แต่ว่าพี่ชาติต้องจับตรงนี้ด้วยนะเพราะว่า
ว่ามันร้อนนี่ไงเดี๋ยวจับตรงนี้อยู่
ถ้าไฟเราร้อน
กระแสเพราะว่าตรงเนี้ยมันค่อนข้างจะกินวัตต์เยอะ
แต่ไม่รู้ว่าสายนี้จะรับไหวป่ะ
อาจจะที่จะไปไหม้ที่สายไฟนี้ก็ได้
ใช่
อ่ะหนึ่งสองผมจุ่มรอเลยกัน
อ่ะเสียบเด้อ
นี่ อ่ะเสียบ
คราวนี้เรามาดูไฟรั่วไหม
ตอนนี้เราจะเช็คอะไรบ้างคะในนี้
ตอนนี้เราจะเช็คว่าไฟรั่วหรือไม่
แล้วก็อุณหภูมิ เปลี่ยนขึ้นไปเท่าไหร่
อุ้ยน้ำน้ำเดือดเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ก็คือสายไฟมีไฟนะครับอันนี้คือเครื่องเช็คแบบแบบไม่ต้องสัมผัสสายมันจะออกมาทางสนามแม่เหล็กถ้ามีไฟมันจะร้องตลอด
ที่ที่สาย
สายไฟมีไฟฟ้าเข้า
เวลา ร้อนไหมฝั่งนู้นร้อนไหม
ไม่ร้อนอุ่นๆนิดนึงขึ้นมานิดเดียว
เนี่ยดูดิ
แต่ตัวน้ำไม่รั่ว
ไม่รั่วน้ำไม่รั่วตอนนี้คือน้ำไม่รั่วนะครับ
ตอนนี้พี่ยิ้มเช็คน้ำแล้วว่าน้ำไม่รั่ว
ของใหม่มันคือน้ำมันจะไม่รั่ว
แล้วดูฟองอากาศ
เดี๋ยวเรามาดู
อย่าไว้ใจ
เริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆว่ะสายสายอุ่นขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ อุ่นใช่ไหม
อืม
อาจจะขาดได้
เดี๋ยวลองดู
ดูเดี๋ยววัดอุณหภูมิน้ำตรงนี้ดูนะครับ เห็นไหมเห็นไหม
อุ้ยสามสองแล้วอะ
เห็นไหมขึ้นแบบเร็วๆเลย
คือต้องบอกก่อนนะว่าอย่าไปเล่นเด็ดขาดนะมัน
ใช่ใช่
ดู
มันค่อนข้างที่จะ
ดู
ต้องมีผู้ดูแล
รอจริงเหรอ
อุ่นมาก
มันยังใหม่อยู่ฉนวนฉนวนยังแน่นอยู่
ใช่ มันยังใหม่อยู่ถูกต้อง
โอ้สายเปลี่ยนแล้วอุณหภูมิเริ่มอุ่นแต่ไม่ถึงกับร้อนอันนี้ยังไม่ร้อนนะนี่ยังถือว่าไม่ร้อน
ใช่ใช่ เนี่ยการจุ่ม
แล้วไอ้ตรงนี้เขาเอามีดไปทำอะไรเนี่ยไอ้ตรงกลมๆอะ
ไหน อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นเทอร์โมสตัทเขาชื่อของมันคือเทอร์โมสตัท
ตัวตัด
แต่มันจุ่มน้ำได้เหรอ
ได้
นั่นแหละ
ต้องได้ดิ
แต่เขาอะ protect มาหมดแต่ว่าเดี๋ยววันเนี้ยเราจุ่มอันเนี้ยเสร็จเราเราจะผ่าเลยเราจะผ่าดูภายในมันเลยอ่า
ดูว่ามันซีลยังไงมันอะไรยังไง
ใช่ใช่มันทำมาดีไหมคุณภาพดีไหมน้ำเข้าไหมแต่ของใหม่ๆคิดว่ามันมันมันไม่เข้าหรอกน้ำมันโอเคอยู่แต่ถ้านานๆไปเนี่ยในราคาสองร้อยเนี่ยอาจจะทำให้คุณเนี่ยตายห่าก็ได้
ใช่ เพราะฉะนั้นวิธีวิธีใช้ที่ปลอดภัยที่สุดคืออะไรครับ
เอามิเตอร์มาจับ มิเตอร์จับแอมหน่อยว่าแอมเอามิเตอร์จับ
ใช้เสร็จน้ำอุ่น
พอน้ำอุ่นได้แล้ว
แอมหน่อย
ๆแล้วก็
ชักปลั๊กครับ
จับแอมหน่อยว่ากี่แอม
ชักปลั๊กออกอ่ะตอนนี้ก็คือวิธีการใช้ที่ถูกต้องแบบที่พี่น้องบอกนะคะคือเนี่ยเรา
จับไม่ได้
เสียบทิ้งไว้สักพักหนึ่งพอน้ำมันเริ่มอุ่นอย่างเงี้ย
สมมติมันหนาวจัด เออ สักสามสิบองศาอะไรเงี้ยเราก็ชัก
ถูก
อืมก็ชักออก
ออก ทางที่ดีแล้วคือเราก็ต้องมีมิเตอร์มีเทอร์โมมิเตอร์
โอ้ โหยาก
เราไม่จำเป็นต้องมีถึงขั้นนี้หรอก
ไม่ต้องหรอกแล้วก็
คือต่อให้ไฟรั่วถ้าใช้วิธีเราอ่ะมันก็ปลอดภัยเว้ยเพราะเราใช้มันแค่อุ่นน้ำเราก็ชักปลั๊กออกดึงขึ้นแค่นั้นเองเราก็ได้น้ำอุ่นละ
น้ำแล้วอุ่นยัง
เราก็ได้น้ำอุ่นอาบแล้ว
แต่เราอย่าไปเปิดแล้วก็ลงไปแช่อย่างนี้ไม่เอาไว้ถูกต้อง
แต่นั้นยังไม่ ไม่ไม่น่าอุ่นขนาด
อันตรายมาก
อืม
แต่ทีเนี้ยคิดที่คิดก็คือระหว่างใช้แก๊สกับใช้เนี้ยอะไรจะประหยัดกว่ากัน
แต่ใช้แก๊สปลอดภัยกว่า
ปลอดภัยแน่ๆ
นี่แหละเอาแก๊สระหว่างแก๊สต้มน้ำ
อ่าแต่อย่าลืมว่าใช้แก๊สก็มีหลายเหตุการณ์ที่ตายในห้องน้ำก็มีเพราะแก๊สรั่ว
อืม
ยังไงใช้เครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊สหรือว่าเอาแก๊สต้มน้ำ
เอาดูดิว่าน้ำได้เท่าไหร่แช่ไปอีกดิจะได้รู้กระแสน้ำว่าน้ำอุณหภูมิได้เท่าไหร่
มันเขาบอกว่าของน้ำมันอาจจะได้ประมาณสักแปดสิบห้า
ดูว่าสายเราจะไหวหรือเปล่า
แปดสิบห้าองศาเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยสายเริ่ม
ปกติใช้ใช้กับตู้ปลา
สายร้อนกว่าเดิมขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
มันก็ไม่ถึงนะ
อือฮึ
มันแค่ช่วยเพิ่มน้ำมาประมาณสามสิบสี่สิบองศาแค่นั้นเอง
อือฮึ
นี่สายสายร้อนกว่าเดิมเยอะเลย
อ่ะ ร้อนเยอะเลยใช่ไหมกินกระแสมากเลยอุ่นเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามารอดูในอุณหภูมิที่มันร้อนสุดที่มันทำได้กันในน้ำหนึ่งกะละมัง
เริ่มขึ้นมาแล้วนะเริ่ม
ทำแลบ
ตอนนี้ได้กี่องศาแล้วตัว
ตอนนี้น้ำในกะละมังอุณหภูมิสามสิบสามองศาเซลเซียส
จากอุณหภูมิเท่าไหร่คะ
ยี่สิบแปดถือว่า
ขึ้นมาห้าองศา
ขึ้นมาห้าองศาในนี่น้ำมันกี่ลิตรวะเนี่ย
ใช่อยู่ที่คำนวณน้ำด้วย
ห้า สามสิบได้ไหม
แต่ก็อุ่นกว่าเดิม
เอ่อประมาณสามสิบลิตรได้ใช่
โหน่าจะน่าจะห้าสิบลิตรนะ
ตอนนี้ที่กล้าแหย่เพราะว่ามันยังใหม่อยู่แล้วเราตรวจเช็คแล้วว่า
เอ่อ ไม่รู้อ่ะ
มันไม่รั่วแล้วเราไม่เคยช็อตปลากินด้วยก็เคยคงไม่มีเวรกรรมหรอก
คือระบบไฟอ่ะมันเป็นอะไรที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
เคย
ต้องระวัง
ชาติลองแหย่ดิ
แต่ตอนนี้สายอุ่นจัดแล้วน่าจะพอน่าจะเริ่มแป๊บหนึ่งน่าจะไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันเริ่ม
ต้องดูว่ามันอุ่นที่สายหรือมันอุ่นเพราะว่า
มันนิ่มแล้ว
เราจับ
ไม่ไม่ไม่พี่พี่หน่องจับขดนู้นดูดิ
มันนิ่มแล้ว ที่เป็นกองกองอ่ะอันไหนที่ม้วนๆเป็นกองอ่ะมันจะสร้างสนามแม่เหล็กด้วยตัวมันเองอ่ะคอยดูหัวนิ่มปัดเลยที่หญ้า
ร้อนร้อนหรืออุ่น
ร้อนชักเลย
จริงเหรอ
เพราะมันมันสายอ่ะถ้าเกิดเราแกะออกจากโลไม่หมดอ่ะ
ยิ่งขดเยอะมันจะขึ้นสนามแม่เหล็ก
ถ้าเราขดอย่างเงี้ย
ร้อนเลยร้อนเหี่ยวเลย
เหรอ
มันจะทำให้เป็นสนามแม่เหล็กด้วยตัวมันเอง
เหรอไม่พอเดี๋ยวขอเปลี่ยนสายหน่อยครับ
เอาเอาโลใหญ่มาเลย
ใช่ใช้โลใหญ่แล้วเดี๋ยวพี่ยิ้มขอเช็คแอมหน่อยว่ามันกินกี่แอม
อ่าดูกระแสบึ๊บเข้าไป
ปลั๊กนี่อันตรายไปอีกนะเนี่ย
เอ้ยไม่ถึงผิดเส้นป่ะแปดแอมป์พ่อหนุ่มกินเท่าแอร์เลย
แปดแอม แอร์ตวงอะ
โอ้
มากกว่าแอร์อีก
แอร์ แอร์หนึ่งหมื่นแปดพัน
แอร์แอร์ฮะ
บี ที ยู อ่ะ
ใช่ถ้าแอร์เก้าพันกินห้า
แสดงว่ากินไฟมาก
กินไฟมากอ่ะมันจะไม่กินได้
แอมป์เอง
กิน
ไงมันเอาบวกชนกับลบเลย
อารมณ์เหมือนกระทะไฟฟ้าราคา
คือ
กระทะไฟฟ้า
ถูกอ่ะ
โอ
อ่า
ใช่
้
อันนี้จะกินกว่า
เหมือนกับเหมือนกับ
อีหม้อชาบูถูกๆอ่ะ
หม้ออ่า
อีหม้อมาม่า
เออไอเตา
การการน้ำร้อนอ่ะ
อ่านั่นแหละกะ
กามร้อนอ่ะที่ที่เสียบแป๊บเดียว
ตามโรงแรมอ่ะ
ร้อนอ่ะ
อืมตามโรงแรมอ่ะ
จริงๆก็มาโปรเขิมโปรแกรมเดียวกับการน้ำร้อนเลยนะ
ก็เหมือนกัน
ใช่แต่ว่าการ
แค่ขดขดด้วยคนละตัว
ถูกแต่ว่าการน้ำร้อนอ่ะเรามันมีพลาสติก
มันมีขดอยู่ข้างในข้างใต้เราจับได้
แล้วมันตั้งปุ๊บพอมันตัดปุ๊บเราก็ยกมากิน
ใช่
เออแต่ถ้าอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราไปอาบน้ำอยู่ด้วยอ่ะจุ่มไปด้วยอาบไปด้วยอ่ะ
จุ่ม
สบายเลย
สบายเลย
อันตรายมากนะ
สบายสบาย
อืมไปสบายแน่ละมึงได้อุ่นสมใจเลยอ่ะ
ถ้าอยู่ตามคอนโดอาจจะดับทั้งตึก
อาบน้ำร้อนเสร็จปุ๊บมึงอาบน้ำมะพร้าวต่อได้เลยอ่ะ
คนกล้าทำอย่างนั้นด้วยเหรอถาม
อืม
ฮะ
จริงมีคนกล้าทำแบบนั้นด้วยเหรอ
มันก็มี
ไม่คนที่ไม่รู้ไง
คนที่ไม่มีความรู้ทางด้านไฟฟ้า
ใช่เยอะเยอะ
แล้วคิดว่าเสียบแล้วอุ่นได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยไปเสียบคาไว้ที่โอ่งเงี้ยเรียบร้อย
ถูกถูก ถูกถูก
เนี่ย
อันตรายอันตราย
เดือดอยู่น้ำเป็นฟอง
อันตราย
อันตรายมากอันตรายมาก
เป็นไงครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
การแตะไฟนะครับ
อุ่นอุ่นอุ่น
ต้องใช้หลังมือในการสัมผัสนะครับ
ใช้ลิ้นใช้ลิ้น
ทำไมคะ
เพราะว่า reflex คนเราอ่ะถ้าหน้ามือแตะมันอย่างนี้
จะกำใช่ไหม
มันจะกำ
มันจะกำไง
มันจะมันจะกำตาม reflex ของคนเราแต่ถ้าเกิดเป็นหลังมือ
ถูก
ปึ๊บดึงออก
เราก็จะกาง reflex
กำเหมือนกัน
อ่าเป็นความรู้
ร่างกายเป็นอย่างนี้
ร่างกายกระตุกกลับ
ตายแล้วสงสาร
แต่การการแตะไฟที่ perfect แล้วก็ปลอดภัยมากที่สุดนะครับให้แตะแบบนี้ยิ้มแตะดิ
ได้เลย
อ่าเราปลอดภัยใช้เพื่อนใช้ลูกน้องแตะ
ใช้เพื่อน
อ๋ออย่าแตะเอง
โดนโดนแล้วล่ะ โดนโดนแล้วล่ะ
น้องๆเรียนจบใหม่เข้าไปทำงานเป็นวิศวะไฟฟ้าวิศวะระบบวิศวกร
อ่า
ถ้ารุ่นพี่บอกว่าไหนลองแตะซินั่นคือรุ่นพี่ปลอดภัยนะครับ แต่น้องจะซวยเพราะฉะนั้นไขควงวัดไฟควรมีอย่าไปเอามือแตะๆ
อ๋อ อืม
ส่วนใหญ่เด็กเด็กเด็กเข้าใหม่นี่เด็กใหม่ว่าเรา
เด็กใหม่ครับพี่
ยิ้มแตะดิอืมช็อตไหม
อ
ไม่ใช่ครับพี่
เออืโอเค
ม
ปลอดภัยได้ครับพี่
อ่าแตะแบบปลอดภัย
โอ้โห
นี่อุปกรณ์อันนี้คืออุปกรณ์สมัยใหม่ใช่ไหมตัวตัวมันมีมานานแล้ว
อืมเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าเช็คแรม
เช็คไฟสามารถเช็คกระแส
สามารถเช็ค
ไขควงเช็คไฟ
รั่วได้
เช็คว่าเส้นนี้มีไฟมาไหมมีสนามแม่เหล็กของ
ถูก
อ๋อ
ไฟไหม
แต่พูดถึงก็ไม่ชัวร์
อ่า ไม่ชัวร์แต่
การชัวร์ที่สุดก็คือใช้เพื่อนเอามือแตะ
ทำไง
แต่ดิไอ้น้อง
อืม
ใช่
แตะดิเออชัวร์สุด
เงี้ยชัวร์สุด
โอเค
สุดท้ายแล้วยังไงเราก็ต้องใช้มือจับ
อืม
เราปลอดภัย
ถูกเพื่อความมั่นใจอ่ะเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่ง
พูดถึง
สายร้อนไหม
ไม่ร้อนโอ้โหอันนี้เอาอะไรมาร้อน
พูดถึงไอ้เรื่องเอามือแตะไอ้เรื่องสับคัทเอาท์ไอ้เรื่องอะไรเนี่ยมันมีเรื่อง dark ๆนะเว้ยของสายวิศวกร dark
ยังไงพี่
ยังไง
เคยได้ยินเรื่องการสับคัทเอาท์สะพานไฟใหญ่ของโรงงานไหมเวลาเขาจะสับอ่ะ
อ่า ถูกต้อง
ถ้าเป็นเมื่อก่อนวิศวกรไม่สับเขาจะเอาคนงานราคาแบบเรียกอะไรอ่ะ
ให้พม่ามาสับ
เอออารมณ์อารมณ์ประมาณหนึ่งวิชาเล่าอ่ะ
กล้าจับเอง
ให้แรงงานต่างให้แรงงานมาสับ
ใช้แรงงานเป็นคนสับเพราะบาง
เฮ้ยไปสับไฟพี่หน่อยวะ
เพราะบางทีอ่ะเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยมัน
มันระเบิด เบรกเกอร์ระเบิด
มันชดใช้ต่ำ
ก็ล่าสุดเลยจำจำจำพี่นี่ได้ป่ะพี่ต้นล้อโตเขาหายไปจากวงการสี่ห้าเดือนใช่ป่ะ
เป็นเรื่อง dark ๆอันนี้เป็นเรื่อง dark
ต้นรถโตใครวะ
ต้นล้อโตไงที่เวลาเล่นก็เล่นรถ offroad สีเหลืองๆอ่ะนั่นน่ะเบรกเกอร์โรงงาน
อ๋อ เหรอ
ใช่
สับเอง
สับแล้วมันระเบิด
ระเบิดใส่หน้า
ปัง
ใช่เขานอนโรงพยาบาลอยู่สามเดือนนะนี่เพิ่งจะกลับมาดีขึ้น
อันตรายนะเด็กจบใหม่ระวังนะ
นั่นคือไฟ
น่าจะลัดวงจร
ไฟลวกอะ
พอสับแล้วมันตุ้ม
หน้าหายไปแถบเคยเห็นไหมต่อหน้า
ส่วน
คือความอันตราย
ต่อตาเลย
แต่ส่วนใหญ่อะ
อันนั้นคือกระแสเยอะ
ถ้าคนแบบไม่มีจรรยาบรรณจริงๆอะเขาชอบใช้เด็กที่เข้างานใหม่ๆเด็กไม่รู้เรื่องรู้ราวเป็นคนสับ
เยอะ เหมือนพี่หน่องนี่เอง
ใช่ใช่
เพราะว่าเวลาเกิดเหตุเขาจะอ้างอะไรรู้ป่ะ
เด็กมันสนับเอง
เพราะเด็กมันไม่มีประสบการณ์มันไปสับมันก็อย่างนั้นแหละ ระวังระวังไว้ระวังไว้
สามสิบสี่โวลต์แล้วเฮ้ยไม่ใช่
อะไรครับ อะไร
สามสิบสี่องศาแล้ว
เฮ้ยแสดงว่าร้อนขึ้นเรื่อยๆคือความความอุณหภูมิเนี่ยมันอยู่ที่ปริมาณน้ำด้วยถ้าน้ำน้อยเนี่ยป่านนี้มันอาจจะร้อนจี่ไปแล้วก็ได้
กด อืม อืม
ถ้าเป็นน้ำอย่างกาน้ำร้อนอาจจะเดือดไปแล้วก็ได้
ถูก
ถ้าเป็นน้ำเท่าแบบแก้วกาแฟตอนนี้อาจจะกินมาม่าได้แล้ว
ลองดูไหมล่ะ
ลองดูปะล่ะ
แก้วกาแฟเข้าได้แบบความยาว
ใส่กระป๋องพอขันก็ได้
เออใส่ขันพอ
คิดว่าเดือดไหม
เดี๋ยวไปเอาน้ำไหมเดี๋ยวไปเอาน้ำไหม
เออ
A few moments later.
ปริมาณ
ตอนนี้พี่ยิ้มได้ย้ายจากกระมังมาเป็นกระป๋องแล้วเป็นไอ้นี่แล้วขวดเพื่อให้มันเห็นถึงความไว อะไรนะอะไรนะ
ไปดูด
อ๋อ ไอ้เหี้ยน้ำร้อนหกใส่
นี่ก็ถีบไม่รู้เรื่อง
อ้าวมึงไปดูด
อันนี้คือเราจะดูว่าถ้าน้ำมันน้อยลงเนี่ยมันจะ
ดูว่ามันร้อนขนาดไหน
เฮ้ยร้อนแล้วร้อนแล้วนี่ไง
ร้อนได้ไวขึ้นขนาดไหนดูดิ
แต่ดูแต่ดู
เหมือนในนี่เลย
อย่าไปแตะน้ำแตะแตะกล่องพลาสติกอ่ะ
เอาง่ายๆคือเหมือนการน้ำร้อนไอ้ที่มันเป็นขดลวดอะ
เออเหมือนกาต้มกาแฟอ่ะ
เออตอนนี้ตอนนี้
ไอ้ที่มันดังไวๆเดือดไวๆอะ
กาใส่ตรงก็เรียกกาใส่ตรง
เหมือนเป๊ะ
คือตอนนี้แบบ
ไอ้พวกกาไฟตรง
หูอยู่น้ำเต้นดิ
น้ำเดือดเลยแหละพี่
หกสิบสาม
โห
โอ้
โอ้ไวจัด
เนี่ยหกสี่แล้ว
อ่ะพี่วัดไปเรื่อย
อุ้ย
หกสิบห้าแล้ว
ผมจะดูว่าเจ็ดสิบห้าเขาจะตัดไหม
ดูดิเดือดน้ำล้นแล้วอะหกสิบแปด
โอ้น้ำล้นแล้ว
อีกนิดเดียวเดี๋ยวเจ็ดเดี๋ยวดูเจ็ดสิบห้าตัดไหม
หกสิบเก้า เจ็ดสิบแล้ว
อุ้ย
อุ้ยดูดิน้ำล้น
ร้อนเร็วมาก
ยิ้มยิ้มเตรียม
เจ็ด
ออกมาแล้วอะ
เตรียมตัวนะเดี๋ยวดูเจ็ดสิบห้ามันตัดไหม
สิบเอ็ด เจ็ดสิบสองเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสามแล้วเจ็ด
มันวิ่งงั้นเลยเหรอ
สี่แล้ว
สี่แล้ว
มันวิ่งงั้นเลยเหรอ
เจ็ดห้าแล้ว
วิ่ง
เดี๋ยว
ตัด
งั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ตัดปะตัดปะ
ไม่ตัดพี่
เจ็ดหกแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ตัด
ยังเดือดอยู่เหมือนเดิม
ไม่ตัด
เจ็ดหกแล้วเอ้ยตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้วเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ด
ดูดูขวดดูขวด
แปดแล้ว
อุ้ยขวดบี้
ดูขวด
ไอ้เหี้ยขวดละลายขวดละลาย
แล้ว
ตัดยัง
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
ไม่ตัดไม่ตัด
ไม่ตัด
แปดสิบแปดสิบแปดสิบเอ็ด
ขวดบี้แล้วขวดบี้แล้ว
โอ้โอ้
แปดแปดสองแล้ว
อันนี้มันคือระระดับน้ำเดือดเลยนะ
แปดสาม แปดสี่
เฮ้ย
แปดห้า
เฮ้ย
แปดหกโอ้ไม่ตัดว่ะ
ไม่ตัดไม่ตัด
เฮ้ยดูขวดดิ
ไม่ตัดใช่ไหมกูตัดเอง
ไอ้เหี้ยไหนไหนบอกว่าเทอร์โมสตัดมึงเจ็ดสิบห้าไง
อุ้ย นี่ร้อนจี่เลยร้อนจี่เลยร้อนเลยอ่ะต้มมาม่าเลยอ่ะ
โอ้ ต้มมาม่าได้เลยอ่ะ
แดกมาม่าได้เลย
ร้อนร้อน
แดกมาม่าได้เลย
ขวดย่นเลย
สรุปว่า
อันตรายไหมเหรอ
อันตราย
อันตรายไหม
โอ้โหดูขวดดิ
เพราะว่าเอาง่ายๆคือเทอร์โมมันไม่ตัดอะเอาอย่าง
อันตรายสิจ๊ะ
มันไม่ตัด
แรกอะ
เทอร์โมสตัดกลายเป็นเทอร์โมไม่ตัด
ไม่ไม่ไม่ตัดเพราะเมื่อกี้เราวัดได้เกือบแปดสิบองศานะ
ไม่ตัด เออไม่ไม่ที่มันไม่ตัดมันหรือว่ามันเป็นเพราะว่าไอ้นั่นมันไม่จมน้ำวะไอ้เทอร์โม
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันระบายมันระบายน้ำอยู่
คุณรู้ไหมว่าทำไมมันไม่ตัด
อืม
อุณหภูมิน้ำคุณวัดได้เท่าไหร่
แปดสิบกว่าแล้วแปดสิบเอ็ดแล้ว
แต่ตัวเทอร์โมเองอะอุณหภูมิอาจจะไม่ถึงเจ็ดสิบห้า
ตัวไม่ถึงไง
ไม่มันอาจจะเพราะมันไม่จมน้ำ
ใช่
ลองไม่จมน้ำดูไหมล่ะ
เมื่อกี้เนี้ย เมื่อกี้นะมันไม่จมน้ำ
เออ
ให้มันขาดกันไปข้างเลย
ลองไม่จมน้ำแล้วแตะดูไหม
ไม่ได้ดิแดงเลยอะ
หรือไม่เราต้องหากระป๋องหรือว่าอะไรที่มันสูงสูงนะพี่
ใช่แต่ที่แต่ที่แน่เนี่ยน้ำประมาณ หนึ่งจุดสองห้า เมื่อกี้นะประมาณหนึ่งลิตร
ผมอยากรู้
แต่มันเร็วมากนะ
ดูนะครับผมอยากรู้
อยากรู้เหรอ
มันระเบิดนะ
เขาบอกว่าห้ามห้ามห้ามเสียบตอนไม่จิ้มน้ำนี่
ไม่ระเบิด ใช่
แดงเลย
เพราะมันจะร้อนเร็วมากไง
ม่วงเลยป่ะ
ผมมันรั้น
อุ้ยอุ้ยโอ้กูว่านั่นละไอ้นี่ละลายก่อนมายิ้มขวดพลาสติกเหลืองอะ
ดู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  อืมไม่กลัวว่าติ๊กเหลืองก็ปูนแตกก่อน
ใช่
เงียบไปละ
ฮะ
เงียบสิเพราะน้ำมันแห้งแล้วไง
พังไปละ
น้ำมันแห้งแล้วไงเอาน้ำใส่เข้าไปดิ
ใช่
นี่นี่นี่
เยี่ยละลายแล้ว
นี่โอ้ยออกปลั๊กออกปลั๊ก
โอ้ย
เห็นคอไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
น้ำเข้าไปได้ไงอ่ะ
ถ้าน้ำเข้าก็แสดงว่า
<laughs> น้ำเข้าไปได้ไงอ่ะไอ้หนู
ก็จมน้ำได้หมด
ไอ้หนูลูกไอ้หนูน้ำเข้าไปข้างในลูก
ดันน้ำทิ้ง
มันอาจจะไม่รั่วก็ได้ไฟอ่ะ
เหรอ
เออก็ลองใส่
เฮ้ยม่วงเลยว่ะ
ลองใส่ดู
โอ้โห
เดี๋ยวกำลังทะลุ
ไอ้หนูน้ำเข้าไปข้างในได้ไงเนี่ยลูก
ม่วงเลยอ่ะก้านอ่ะ
ที่จริงไม่ควรจะเข้าอาจจะเกิดจากตรงนี้แห้งแล้วขยายหรือว่าตอนตอนที่เราเสียบไม่มีน้ำอ่ะ
ใช่ถูกต้องถูกถูก
ตอนเสียบไม่มีน้ำไงเมื่อกี้ไงก็เขาบอกว่าห้ามเสียบ
ถูกอาจจะเนี่ยตอนนี้
ปลักละลาย
โอเคตอนนี้คือไฟรั่วเข้าปลั๊กเรียบร้อยแล้
เผลอ
เย้
เนี่ย
อาจจะ
ว
เผลอเผลอตอนเนี้ย
ไม่รั่ว อาจจะไม่รั่ว
อาจจะรั่วหรือไม่รั่วก็ได้
ลองเสียบดิใส่กระบอกนะ
ขอเอาไปเจอหน่อยเดี๋ยว
เสียบเสียบกระบอก
เดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟัง
ง่ายๆอุ้ยร้อนจีเลย
ไปทำบุญกันเถอะ
ร้อนพี่นะลองสาดเล่นกันดูไหมล่ะ
เขาบอกว่าร้อน
เอาไหมลองไหมพี่พี่พี่น้องลองเอานิ้ว
อุ้ย
ลองสาดเข้ากล้องเลย
จุ่มไปดิ
เออสาดเข้าตากล้อง
เออสาดเข้าตากล้อง
ดูดิมันจะลุกหนีทันไหม
ไม่ทันหรอก
พิมพ์จะลองว่า
ทำไฟใครเขานั่งขัดสมาธิเขานั่งยองๆ
อันนี้อันนี้ถ้าเกิดเสียบปลั๊กแล้วเอาเนื้อมาวางนี่แช่สุกเลย
ก็เป็นรูปเลย
ก็เป็นรูปเป็นรูปตัวอยู่อะ
ผ่าไหมอยากรู้ไหม
อยากรู้ว่าอะไรอ่ะ
ตอนนี้อยากอยากรู้ว่าตอนนี้อยากรู้ว่า
ไม่ตอนนี้ข้อสรุปคือครบยัง
ตอนนี้ข้อสรุปสามข้อสรุปให้ฟังหน่อย
รั่วยัง
ข้อแรกคืออะไรวะลืมไปแล้ว
ข้อแรกคือ
ไฟไม่รั่ว
ตอนแรกไฟจะรั่วไหมเหรอ
อ่า
ใช่ไหมสรุปก็คือของใหม่มันไม่รั่ว
ใหม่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 ยังไม่รั่ว ยังไม่รั่ว
ของใหม่มันไม่รั่ว
แล้วก็
แล้วก็
ข้อสองน้ำจะร้อนไหมก็สรุปให้เห็นแล้วว่า
อุณหภูมิ ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำ
ถ้าน้ำน้อยร้อนไว
น้ำน้อยก็ร้อนไว
อ่าน้ำเยอะก็ร้อนช้า
ก็ร้อนช้าใช่ต้มมาม่าได้อะเอาง่าย
ถูกดูดิ ใช่แล้วข้อสุดท้ายคือข้อข้อสุดท้ายไฟรั่วไหม
เออ
เออ
ข้อแรกอะไรวะกูลืม
ข้อแรกจะตัดไหมเหรอ
ไม่
จะตัดไหมเหรอ
เออ
เออสรุปก็คืออันนี้
กูลืมข้อนะ
ไม่แน่ใจเพราะว่าสันนิษฐานของเราก็คืออาจจะเมื่อกี้น้ำมันไม่ท่วมเทอร์โมมิเตอร์
เพราะข้อข้อสันนิษฐานของเราอ่ะ ข้อสันนิษฐานของเราก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าเทอร์โมเทอร์โมสตัทเองอ่ะ
เทอร์โมสตัท ไม่ได้จุ่มน้ำ
ไม่ได้จุ่มอยู่ในน้ำ
ใช่เมื่อกี้มันลอยน้ำอยู่
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
แต่ว่าพอมันไม่จุ่มในน้ำเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันสามารถทำให้น้ำเดือดเกินเจ็ดสิบห้าองศาขึ้นมาได้
อืมใช่
ใช่แล้วดูขวดดิ
ก็แปดสิบเผลอๆอ่ะมันจะมันอาจจะร้อน
ทุกคนดูขวด
เชื่อไหม
จนจนจนขาดไปเลย
เผลอๆอ่ะไอ้ที่รั่วเมื่อกี้อาจจะรั่วเพราะว่ามันมันไม่ได้จุ่มในน้ำทั้งตัว
อืมหืม
ยังร้อนอยู่เลยอุณหภูมิแปดสิบกว่า
ร้อนไม่เลิกเลยอ่ะ
ไม่ใช่เราเอาจับนี่ยังเหลือเจ็ดสิบกว่าเลย
มาทีนี้พี่ยิมเขาบอกว่าอยากจะผ่าไหมทีนี้เราจะผ่าเพื่อจะดูอะไรอ่ะ
ก็ดูระบบภายใน
ดูข้าง
ดู
ว่ามัน
ในมันไง
ก่อน
มีอะไรบ้าง
ดูซีน
ว่ามีอะไรบ้าง
ดูวงจร
ดูการซีนเขาว่าซีนยังไง
ใช่ดูมาตรฐานของเขาว่างานสองร้อยเนี่ยได้ได้คุณภาพเท่าไหนขอดู
แต่ถามผมว่าใช้ได้ไหมแม่งใช้ได้เว้ย
ใช้ได้พี่น้องเอาไปใช้ดิ
ถ้าน้ำแค่ถังเดียวอ่ะไม่ใช่น้ำเยอะขนาดเนี้ย
เอา
มัน
เป็นแค่ถังเดียวอ่ะ
แค่พออาบอ่ะ
มันใช้ได้แค่แบบว่าพออาบพอเช็ดตัวคือน้ำถังอะ
ได้ ใช่
อืมครึ่งเนี่ยครึ่งของอันนี้ก็พอแล้วน้ำประมาณสักสิบ
ใช่
แต่สำหรับ
ถัง
แต่
แต่สำหรับสายเต็นท์ที่คุณคิดว่าจะพกมันไปด้วยนะครับ
อ่า
มันกินไฟมาก
มันใช้ไม่ได้กับไอ้ไอ้อันเนี้ยไอ้
ไม่ได้
power box อะใช้ไม่ได้
power box คุณอาจจะไม่พอ
อ่านั้นอ่ะจุดไฟอ่ะตั้งเตาอ่ะดีสุด
ใช่
อืม
เจ็ดสิบสามอยู่เลยดูดิ
อุณหภูมิไม่ลงเลยร้อน
โหเห็นไหม
น้ำมันร้อนอยู่เลย
ต้มมาม่าได้เนี่ยต้มไข่สุกอ่ะ
ต้มมา ต้มมาม่าได้เลยใช่
อย่างของผมสัมชาตินะ
แต่ภาชนะ ภาชนะต้องเป็นไอ้นี่ต้องเป็นโลหะถ้าเป็นพลาสติกก็จะละลายแบบนี้
ดูดิ เนี่ยเหี่ยวแบบนี้เลย โอ้โหน้ำนี่อุ่นมาเลยผมว่าต้มแค่นี้ให้เป็นหัวเชื้อแล้วเราใส่กระป๋องอาบอ่ะ
เนี่ย สบายแล้ว
ก็ยัง
ก็ได้เหมือนกัน
โอเคกว่าปลอดภัยด้วย
พอที่จริงอ่ะเรา เราไม่ต้องการน้ำอุ่นขนาดนั้นเอาแค่สามสิบ
ใช่ปลอดภัยด้วย
แต่
สี่สามสิบห้าก็โอเคแล้ว
แต่ห้ามลืมเด็ดขาดนะว่าเสียบปลั๊กอยู่แล้วอย่าไปตักมั่วซั่วเพื่อ
ถูกต้อง
safety ต้องชักปลั๊กออกเท่านั้น
Five minutes later.
พี่น้องเป็นยังไงความรู้สึกตอนนี้
เนี่ย เนี่ยน้ำอุ่นแบบกำลังอาบเลยสามสิบกว่าองศา
กำลังอาบเลยใช่ไหม อืม
แต่ว่าการใช้งานก็อย่างที่บอกอ่ะพอได้อุณหภูมิที่พอใจแล้ว
อืม
ก็คือถอดปลั๊กออกแล้วก็
เก็บ
อ่า
เอาน้ำเนี่ยมาใช้
ใช่
น้ำนี่ก็จะอุ่นอยู่ประมาณนี้ประมาณ
เออ
ปลอดภัยกว่า
สักห้านาทีสิบนาทีก็อาบเสร็จแล้วแหละ
ปลอดภัยกว่า
ใช่
นี่คือการใช้แบบ safe ที่สุด
แต่ผมคิดว่าเตาแก๊สน่าจะประหยัดกว่านะ มันกินไฟ แปด แอมป์อะตลอดเวลา
อืม
มันกินเท่าแอร์อะพี่ตัวเหี้ยๆแค่นี้เท่าแอร์อะ
เสียบ เคี้ยคำนวณง่ายๆถ้าเสียบเสียบชั่วโมงหนึ่งเป็นไง
ก็นี่ไง
เออ
ก็สำหรับคนที่
อุ้ยแต่เราเสียบแค่แป๊บเดียวเพราะเราเอาสักกระป๋องเดียวแล้วเอามาผสมน้ำกำหนึ่งกะมัง
อ่าอย่างอย่างเราก็ได้ต้มเป็นกระป๋องหนึ่งแล้วก็มาผสมนี้ก็ได้แต่มันก็เหมาะสำหรับคนที่อยู่หอพักไม่มีเตาแก๊ส
อืม อืม
อ่า
มีแต่กระทะไฟฟ้า
อ่าใช่
คุณจะใช้อย่างปลอดภัยนะ
อ่า
ถ้าไม่ไหวจริง
คุณก็จุ่มใส่ถังก็ได้
ใช่
ๆดูคลิปนี้เอาไว้
ใส่ถังไอ้เนี่ย เขียวอ่ะ
เอางี้ดีกว่า อันเนี้ยไม่ต้องผ่าให้ดูหรอก แค่
คือถ้าใช้
ถ้าใครอยากจะซื้อ ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังใช้อย่างด้วยความปลอดภัยอย่างมีสติ
ใช่
เพราะว่ามันไม่มีมอก
ถูก
อ่า
ไม่มีสวิตช์ตัด ไม่มีไฟตัด
ถูก
และเทอร์โมเนี่ยก็ไม่รู้จะใช้ได้จริงหรือเปล่า เพราะตอนพี่ยิ้มทำเนี่ยมันไม่ตัด
อือฮึ
ถูก
อืม
เออ ก็พี่ยิ้มไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดี
ไม่ฟันธง
ใช่ อยู่ที่ใครอยากจะซื้อก็ไปซื้อมาลอง ไม่ได้บอกนะครับว่าไม่ให้ซื้อมาใช้ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าควรซื้อมาใช้ ใช้วิจารณญาณแล้วกันเพราะตัวมันเองก็ไม่มีกาว
แต่ว่ามันใช้ได้ก็ใช้ได้
อ่า
ถ้าวันใดวันหนึ่งไฟมันรั่ว มันก็ออกเลยแหละมันหาที่ไปอยู่แล้วแหละ
เพราะเพราะว่าไฟเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น
ใช่ มีแต่มีตัวตน
ใช้ด้วยความระมัดระวังอย่างมีสติ
อ่า วันนี้ก็เลย เอ้ยสงสัย
ไฟก็เหมือนความรัก
ใช่
มองไม่เห็นแต่ไม่ใช่ไม่มี
เสียบปลั๊กเสียบปลั๊ก
เจอใหม่ อี พี หน้า เดี๋ยวจะหาอะไรมาทดลอง เอามาพิสูจน์ เอามาดูว่ามันใช้ได้จริงหรือไม่
อ่า
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สำหรับวันนี้บรรเจิดลากันไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่
เฮ้ยแต่
ใช้ด้วยความระมัดระวังนะ
ะ
แต่พี่ยิ้มแนะนำต้มแก๊สดีกว่า
นี่ อาจจะมีผู้หญิงบางคนเอาไปใช้เปรียบเพศได้
โอ้ยผิดแน่นอนอย่างนั้นแน่นอนเลย